ให้นักเรียนเขียนคำจำนวน3คำแต่คุณครูเนี่ยกำหนดสระมาอันนี้เอากลับไปเขียนที่บ้านเลยนะนึกมาเลยว่าเราจะเขียนคำว่าอะไรนะคะ คำที่1สระอา ให้เขียนกี่คำนะ3คำนะคะ3คำสระอาเอาอะไรดียกตัวอย่างเช่น ตออา ตา มออามาขออา ขางออางา ต้องเป็นคำที่มีความหมายกออากาเงี้ยได้แต่ถ้าบออา บามีความหมายไหม มันไม่มีนะครูจะเอาความหมายจากไหนแล้วเนี่ยบาแปลว่าอะไรเงี้ยไม่เอานะคะนักเรียนต้องเอาคำที่มันมีความหมายนะ ต่อไป ยกตัวอย่างเช่นคำว่ายออายาเงี้ยมีความหมายตออาตาเงี้ยมีความหมายนะคะ คำว่า อะไรดีสระอาจออานอ จาน บ้านได้ไหมบ้านได้ไหม บออานอบานไหมโท บ้านเนี่ยสระอาทั้งนั้น นะถ้านักเรียนไม่รู้จะเขียนอะไรนักเรียนสามารถดูคำ ใน โจทย์คำถามข้ออื่นๆที่เราผ่านมาแล้วก็ได้นะคะ ต่อมา สระอีดออีดีได้ไหมดออีดีได้ไหมได้ปออีปีได้ไหม ได้นะคะปออีนอปีนก็ได้ อะไรได้อีกคะสระอี จออีบอจีได้ไหม ได้ขนมจีบอย่างเงี้ยก็ได้นะคะสระอีแล้วแต่เลย มออีดอมีดอย่างเงี้ยได้นะ เธอเขียนได้เลยหอมออี หมี นักเรียนไปหัดเขียนที่บ้านมานะคะแล้วจำนะ ถามคุณพ่อคุณแม่ก็ได้หนูจะเขียนคำว่าอะไรดีเอาที่มีความหมายอ่านแล้วให้รู้ว่ามันคืออะไรเอาเนี่ยปออีปีเนี่ยได้นะคะ ต่อไปสระเอสระเอครูบอกแล้วเอาคำง่ายๆเอาคำที่มันมีในหนังสือก็ได้ เอาคำที่มัน ผ่านไปเมื่อกี้ทะ อะไรคะ ทะเลเนี่ยได้ อะไรได้อีก สระเอเมื่อกี้กางเกงได้ไหม ได้นะคะกางเกงเนี่ยได้ทั้งสระอาทั้งสระเอเลยหนูใส่2อันยังได้เลยใช่ปะใส่สระเออันนึงสระอาอันนึงเนี่ยเธอก็ได้แล้ว2คะแนน อันต่อไปสระเอเอาอะไรอีกดี เอาอะไรอีกดีคะ เลขได้ไหม รอเอขอเลขก็ได้ปลอเอเปลทอเอเท วอเอเวรออาลาก็ได้นะคะ แล้วแต่ เอาคำที่หนูนึกได้ไม่ต้องเขียนเหมือนครูก็ได้นะขอแค่เป็น3คำมีสระเอ ต่อมาสระอือ ถออือ ถือ ถือได้มออือ มือมือกับถือเนี่ยแยกกันได้เพราะถือคำเดียวมีความหมายมออือมือคำเดียวก็มีความหมายแต่โมกับโหแยกกันได้ไหม ไม่ได้เพราะโมคำเดียวมีความหมายไหม ไม่มีนะคะ มือกับถือได้สระอือคุณครูขอเปลี่ยนจากมออือมือเป็นมออือดอมืดนะ มออือดอมืดปออือนอปืนยออือนอยืน ได้หมดเลย ต่อมา ถ้านักเรียนจะเอาคำว่าโมโหมันต้องโมโหมันต้องอยู่ด้วยกันเพราะโมคำเดียวไม่มีความหมาย นะคะสระโอ โมโหได้ ขโมยได้ กระโปรงได้ไหม ได้โรงเรียนไงเมื่อกี้เราเรียนเมื่อกี้เราเขียนคำว่าโรงเรียนใช่ไหมหนูก็เอามาเขียนตรงนี้ซ้ำได้แตงโมได้ไหม ตาโตได้ไหม ได้ โรงเรียนได้ อันนี้คือข้อกากบาทค่ะ ข้อที่1คุณครูจะถามว่าพยัญชนะใดที่มันออกเสียงเหมือนกัน3ตัว นะคะถ้า3ตัวเนี่ยสอตัวนี้สออะไรคะ สอศาลาสอฤาษีสอเสือทั้ง3ตัวเนี่ยออกเสียงสอเหมือนกันหมดเลยนะคะ ต่อมาในข้อที่2สระเหมือนกันก็คือนี่ค่ะคำนี้คำว่าดูกับคำว่าหูเพราะมันเป็นสระอะไรลูก สระอู คำข้อ3ค่ะขออาม ขำนะคะ คำว่าขำเนี่ยเวลาสะกดอย่าโดนหลอกนะ ขอ อำขำแบบนี้นะคะ ในโจทย์เนี่ยมีหลอกเยอะเลยนะลูก ต่อมาข้อที่4ค่ะข้อที่4เนี่ยคุณครูให้หาว่าอันไหนออกเสียงทอ นะต้องออกเสียงทอครบทุกตัวนะคะนั่นก็คือต้องมีทอทหารทอธงทอมนโท ทอผู้เฒ่า เข้าใจไหมลูก ทั้ง4ตัวนี้ออกเสียงทอเหมือนกันหมดเลยข้อต่อไปค่ะเป็นข้อที่6ข้อที่6อันนี้สระอะไรลูก สระแอออกเสียงอแอ แอสระแอออกเสียงเอได้ไหม ไม่ได้นะสระแอต้องออกเสียงแอนะคะ ต่อมาข้อที่7นักเรียนดูสระที่มันเหมือนกันสระนะอย่างคำที่1เนี่ยเขาเป็นสระอี อันต่อมาเนี่ยก็ต้องเป็นสระอีเห็นเครื่องหมายเท่ากับไหม เท่ากับตรงที่เนี้ยมันต้องเท่ากันอันนี้เป็นสระอีอีกตัวก็ต้องเป็นสระอี อันหลังมันเป็นสระไอไม้ม้วนอันหลังอันนี้ก็ต้องสระไอไม้ม้วนเหมือนกันนะคะก็คือสีใสกับดีใจ จำด้วยนะจ๊ะ ข้อที่8ค่ะเหมือนเดิมเลยสระตัวแรกสระอีตัวที่2สระแอเพราะฉะนั้นตัวแรกก็ต้องเป็นสระอีตัวที่2ต้องเป็นสระแอมันถึงจะเหมือนกันได้นะคะก็คือคำว่ามีแหกับคำว่าตีแพที่มันเหมือนกันนะคะ ต่อมาอันนี้ข้อ9นี่ถ้าจำไม่ผิดเป็นคำไหนที่มันออกเสียงไม่เหมือนคนอื่นใช่ไหมคนอื่นเนี่ยเขามีสระอันอื่นหมดเลยแต่มีข้อ9นี่แหละที่สระไม่เหมือนเขา นั่นก็คือคำว่าชีวา จำนะ ข้อที่10ค่ะไก่เนี่ยมันทำอะไรลูก หาอาหารยังไงคะ คุยเขี่ยหาอาหารกินนะคะคุยคออุยอคุยไม้โท คุยคุณครูมีไม้เอกไม้ตีไม้จัตวามาให้นะดูซิคุยเขี่ยเนี่ยมันคือคำไหนไม้อะไรไปจำมานะคะวรรณยุกต์ครูเอามาครบทุกตัวเลยเพราะฉะนั้นหนูต้องดูนะ ข้อ11นะคะเขามีมาก็คือมีช่องว่างมาให้แล้วก็มีคำว่าวิ่งขึ้นบันได ถามว่าเราจะเลือกคำว่าอะไรดีระหว่างอย่าวิ่งขึ้นบันได อย่างวิ่งขึ้นบันได อยู่วิ่งขึ้นบันไดเลือกคำไหนคะ อย่านะคะอย่าคือคำที่1นะอยอายาไม้เอก อย่าคำนี้นะคะอย่าหลงนะ ต่อมา ข้อ 12 นักเรียนดูค่ะวงกลมที่เขียนถูกต้องจะต้องมีลอลิงด้วยวออกงอวงกอลออกงอกลมแบบนี้นะคะถ้าเป็นวงกลมแบบไม่มีลอลิงถูกหรือผิด ผิดนะคะดูให้ดี ต่อมา ข้อ 13 ในข้อ 13 เนี่ยคุณครูมีคำมาให้แล้วก็ถามว่าอันไหนที่สะกดผิด นะคะ ก็จะมีคำผิดมา หนึ่งคำ ไม่บอกว่าคำอะไรนะให้นักเรียนต้องไปดูเอาเองนะคะในข้อสอบ ข้อ 14โอ้ข้อนี้ง่ายมีคำว่าหาง มีคำว่าหางแล้วก็ให้เลือกว่าเอาอะไรไปเติมกับหางดี กอไก่จับหางขอไข่งับหางคอควายขับหาง อะไรคะ จับหางนะใบบัวใช่ไหมจับหางใบโบกนะคะเพราะฉะนั้นนักเรียนก็ต้องเลือกคำว่าจับนะ ข้อ 15 นะคะคุณครูมีคำว่าผูกมาให้ให้นักเรียนเอาคำต่อไปนี้ไปเติมค่ะว่าเราจะผูกอะไรดีระหว่างผูกเชือกผูกเลือกผูกเงือก ผูกเชือกนักเรียนก็ต้องเอาชอเอือกอเชือกเนี่ยมาเติมนะคะ ต่อมาค่ะข้อที่ 16 นักเรียนฟังโจทย์ดีๆนะโจทย์ยาวเขาบอกว่าน้ำใจเนี่ยขอเงินแม่ไป80 บาทจะไปตลาดเพื่อที่จะซื้อผักกาดซื้อข้าวโพดซื้อไม้กวาด แต่เมื่อไปถึงตลาดเนี่ยน้ำใจเนี่ยเขาอยากกินข้าวหมูแดงเขาก็เลยไปนั่งกินข้าวหมูแดงกินเสร็จก็ซื้อขนมต่อแล้วก็กลับบ้านเลยนะคะถามว่าจริงๆแล้วอะน้ำใจเนี่ยเขาไปทำอะไรที่ตลาด ข้อ 1 ไปซื้อของข้อ 2 ไปกินข้าวข้อ 3 ไปขอกระดาษ ตั้งใจจะไปซื้อของแต่ได้ซื้อไหม ไม่ได้ซื้อดันไปกินข้าวแล้วก็ซื้อขนมแทนเพราะฉะนั้นข้อ 16 ต้องตอบว่า ซื้อของนะคะแต่ทีเนี้ยโจทย์เราอะค่ะในข้อ 16อะที่คุณครูบอกไปว่า คุณครูไปถามคุณครูที่เขาออกข้อสอบแล้วเขาบอกว่า ชื่อบรรทัดสุดท้ายอะชื่อมันผิดนะคะจริงๆแล้วคนที่ไปตลาดเนี่ยเขาชื่อน้ำใจใช่ไหมแต่ในโจทย์อะเป็นแก้วตา เพราะฉะนั้นข้อนี้แก้วตากับน้ำใจคือคนเดียวกันนะลูก ต่อมาข้อ 17 ข้อ 17 อันเนี้ยคุณครูไม่ได้เขียนเลยเพราะว่ามันเป็นการคิดนักเรียนฟังนะคะแล้วคิดตาม แม่แพะพาลูกแพะไปหาอาหารในป่า ในขณะนั้นลูกแพะตัวสุดท้ายมัวแต่วิ่งเล่นเพลินทำให้พลัดหลงกับแม่แพะ ทันใดนั้นมีหมาป่าที่กำลังหิวเดินมุ่งหน้ามาทางลูกแพะ เวลาผ่านไป ลูกแพะส่งเสียงร้องให้ช่วยเสียงดังเลยนะคะดังลั่นป่าเลยนักเรียนว่ามันน่าจะเกิดอะไรขึ้นกับลูกแพะ ข้อ 1 ลูกแพะวิ่งเล่นต่อไป ข้อ 2 หมาป่าจับลูกแพะกินเป็นอาหาร ข้อ 3 ลูกแพะเจอเพื่อนนักเรียนว่าเพราะอะไรลูกแพะถึงร้อง ใช่นะคะเพราะโดนหมาป่าจับกินนักเรียนก็ต้องตอบข้อนี้นะ ต่อมาข้อ 18 19 ให้นักเรียนฟังนะคะคุณครูจะอ่านโจทย์ให้ฟังแต่ก่อนฟังโจทย์นักเรียนฟังก่อน เขาบอกว่าเมืองไทยเมืองทองเป็นของคนไทย ชาติอื่นผู้ใด จะหมายมาครอง ไทยสามัคคีเหมือนพี่เหมือนน้องช่วยกันปกป้องคุ้มครองไทยไว้ ถามว่าที่คุณครูอ่านไปเมื่อกี้ มันพูดถึงเรื่องอะไร ข้อ 1 กอไก่นะคะความเสียสละ ขอไข่ความสามัคคีคอควายความเมตตา เราต้องตอบว่าความ สามัคคีนะคะ ต่อมาค่ะข้อที่ 19 ถามว่าข้อดีของการสามัคคีคืออะไร กอไก่ ต่างมีบ้านอยู่ ขอไข่ทุกคนมีความสุข คอควายให้ชาติไทยคงอยู่ ใช่แล้วค่ะให้ชาติไทยคงอยู่นะเห็นไหมบรรทัดสุดท้ายเขาบอกว่าช่วยกันปกป้องคุ้มครองไทยไว้ นะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ต้องตอบว่าให้ชาติไทยคงอยู่นะคะ ก็คือยังอยู่ต่อไปได้นั่นเองต่อมาในข้อ 20 ฟังนะคะนุดีหมั่นทบทวนบทเรียนที่เรียนมาทุกวัน บางครั้งก็อ่านหนังสือเสริมจากห้องสมุดถามว่าการกระทำของนุดีเนี่ยส่งผลอะไรในอนาคต กอไก่เรียนช้ากว่าเพื่อน ขอไข่ ทำข้อสอบได้ คอควายเรียนซ้ำชั้นนักเรียนว่าอันไหนคะ ทำข้อสอบได้ข้อขอไข่นักเรียนก็กากบาททับตัวขอไข่ไปเลยนะคะยากไหม ไม่ยากนะขอให้ทำได้นะคะ นักเรียนฟังคลิปคุณครูซ้ำๆก็ได้นะจะได้จำได้นะคะที่สำคัญอย่าลืมหัดเขียนคำ30 คะแนนเลยนะคำนั้นน่ะ